กมันเปลี่ยนไปครับ คน อ่าสบายมากขึ้น หลายคนชอบทำงานสบายสบายแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวนี้ครับ เคยมีวลีเด็ดนะครับ จะทำให้คนนั้นนะครับ อ่า มีเงินมีทองแบบง่ายๆหรือว่ามีใคร ทุกวันนี้ครับเราถ้าเรามีเราอยาก อ่ามีเงินหรือว่าอ่ามีรายได้เดียวครับ เราต้องมีคอนเทนต์ที่แตกต่างจากคนอื่นครับ แต่มันก็ อ่า คอนเทนต์ต้องดีจริง ๆ ด้วยครับ ต้องเข้าตา อ่า คนทั้งโลกด้วยครับ ถึงจะอ่ามีสิทธิ์ที่จะดังและมีรายได้ครับ แต่คนครับมีสิทธิ์ที่ว่า จะสร้างคอนเทนต์ ให้กับตัวเอง นะครับ ทุกวันนี้ครับถ้าเราสามารถทำตัว ที่โดดเด่นนะครับ โดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่นนะครับ เราก็จะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ครับ ทำไมลุงรองชอบพูดถึงว่าเรา ต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราเป็นคน ดังหรือว่าคนที่มีมีคนมารู้จักเราเยอะๆนะครับ มีคนติดตามเราเยอะๆนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะว่า อ่าทำมาหาเงินหรือว่า อ่า มีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ แต่มันขึ้นอยู่กับความสามารถของเราด้วยนะครับ แล้วทำอย่างไรให้เรามีความสามารถครับ เราก็ต้อง อ่า เริ่มค้นหาตัวเอง ขอโทษครับ ค้นหาตัวเองให้เจอครับว่าเราเป็นใคร และมาทำอะไรในโลกออนไลน์ครับ นี่แหละจุดจุดสำคัญของ ของการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ครับ ทุกวันนี้ครับถ้าใครไม่ไม่เล่นออนไลน์ ไม่เล่นโลกโลกโซเชียลนะครับผมมองว่ามัน มันไม่ทันโลกครับ โลกมันเปลี่ยนไปมันมันโลกมันเปลี่ยนไปครับ เราต้องเปลี่ยนให้ทันโลกตัวเองครับ สมัยก่อนครับ อ่า ไม่มีโซเชียลไม่มีมือถือไม่มี อ่า อ่า เรียกว่าไม่มีไฟฟ้าไม่มี ทีวีประมาณนี้สมัยโลก โลกออฟไลน์กับสมัยก่อน อ่า การที่เราจะทำอะไรสักอย่างครับ มันต้องใช้ ปากต่อปากบอกต่อเท่านั้นครับทำให้ถึงมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ครับ แต่ทุกวันนี้ครับ อ่า โซเชียลเปิดโอกาสให้เราครับ YouTube ก็เปิดโอกาสให้เราครับ ได้มา มีบทบาทในโลกออนไลน์มากขึ้นครับ เราเรามีช่อง YouTube อยู่แล้วครับ นะนะครับ เราต้องเป็นตัว ตัวเด่นในช่องของเราไว้ได้ครับ หรือเรียกว่าเราต้องเป็นพระเอกนางเอกในช่องของเราไว้ได้ครับ เป็นนะครับ ช่องของเราครับ เราต้องอ่าไปแนวไหนครับ เรา ต้องให้ชัดเจนครับแต่ลุงรองเองก็ยังยังไม่ชัดเจน ว่าจะทำช่องแนวไหนครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรา อ่าทำช่องของเราชัดเจนแล้วครับช่องของเราออกเวลาออกอากาศตอนไหนนะครับ อ่าทำเรื่องอะไรนะครับ นะครับแล้วมีคนติดตามนะครับ แล้วทำอย่างไรไอ้ไอ้ช่องของเราอ่าเติบโตนะครับนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการที่เรา ขั้นแรกเลยลุงรองว่ามองว่าการทำคลิปนะครับ มันดีกว่าการไลฟ์สดมากครับ ถ้าคลิปของเราติดกระแสขึ้นมาครับนะครับ อ่า ฟีดมันก็จะดังดันขึ้นเรื่อยๆครับนะครับแต่การไลฟ์สดนะครับ มัน มันก็ดีตรงที่ว่าเราได้เจอกันสดๆนะครับเจอกันสดๆแบบว่าเหมือนเราคุยกันตัวต่อตัวแบบนี้ครับ ขอโทษทีครับ แต่การทำคลิปนะครับมันมันมองเห็นได้นาน กว่ากว่า การไลฟ์สดครับ แต่ลุงรองเป็นคนหนึ่งครับที่ว่าชอบไลฟ์สดมากครับและชอบทำคลิปมากครับซึ่งคลิปบางคลิปมันอ่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ อ่าบางคลิปก็อ่า อยากให้ทุกคน มนุษย์เราหรือว่าคนเราครับมันมันมี ชีวิตมีสองด้านเสมอครับลุงรองเชื่ออย่างนี้ครับด้านด้านสนุกเราก็มีครับนะครับด้านที่เราอ่าซึมเศร้าเราก็มีครับจริงๆครับชีวิตย่อมมีสองด้านครับ อ่า ที่พูดในความนี้ครับบางทีเราชอบในแนวตลกครับบางครั้งเราชอบแนวตลก แนว แนวที่ว่าอ่าทำให้ชีวิตหัวเราะได้ยิ้มได้ครับแต่บางบางครั้งเราชอบให้ความรู้แก่คนนะครับซึ่งมันไม่มันไม่ผิดตรงไหนครับที่เราจะมีอารมณ์แบบนี้ในในในคนคนเดียวกันครับ เหรียญมันยังมีหัวและค่อยเลยครับชีวิตเราก็สามารถมีหัวมีค่อยครับ การที่ลุงรองมามาทำ YouTube ตรงนี้ลุงรองรู้สึกว่ามันมีความสุขดีครับนะครับ ถึงแม้ว่า คลิปลุงรองครับอ่ามันยังไม่ติดเทรนติดกระแสมากพอครับแต่ลุงรองก็มีความสุขในการที่ได้ทำคลิปอ่า ดูเองหรือว่าเพื่อนๆกดมาดูครับ แต่สิ่งที่ลุงรองอยากจะส่งให้กับ ทุกคนบนโลกใบนี้ครับถือว่าคนที่ดูคลิปลุงรองก็คือความสุขนั่นเองครับ แล้วก็นอกจากให้ความสุขแล้วครับ ลุงรองครับอยากให้ทุกคนน่ะโชคดีครับ นี่เป็นเรื่อง ที่ลุงรองอยากให้ทุกคนโชคดีนะครับ อ่าและลุงรองอยากให้ทุกคนนะครับอ่ามีเงิน เหลือกินเหลือใช้ครับ แล้วลุงรองเองก็อยากให้ตัวเองมีเงินเหลือกินเหลือใช้เช่นเดียวกันครับ เราทุกคนปรารถนาที่ จะรวยปรารถนาที่จะมีความมั่งคั่ง อ่าร่ำรวยปรารถนาที่จะมีความสุขปรารถนาที่จะ เดินทางไปท่องเที่ยวที่นั่นที่นี่คือใช้ชีวิตแบบนี้คือชีวิตที่อ่า ที่ที่ที่ทุกคนต้องการครับลุงรองเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนต้องการใช้ชีวิตแบบอ่า อยู่มีอยู่อยู่มีอย่างมีอย่างมีความสุขอันนั้นนะครับ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ครับแต่ลุงรองมองอีกมุมหนึ่งว่า ถ้า ถ้าเรารอนะครับรอให้เรามีเงินเหลือกินเหลือใช้ก่อนครับแล้วแล้วเรา จึงค่อยมีความสุขนะครับ ลุงรองคิดว่าเราคงไม่มี อ่า ใช้ ถ้าเราคิดว่าเรารวยก่อนแล้วเราจะมีความสุขได้นะครับ ลุงรองว่าเราอ่าคง มีความสุขได้น้อยครับแต่ถ้าตอนนี้ถ้าเราคิดว่าเรามีเงิน เท่าที่เรามีตอนนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเราเรามีความสุขกับเงินเท่านี้นะครับ ชีวิตเราก็จะมีความสุขไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับลุงรองไม่ใส่ ใส่ใส่แว่นด้วย เขา ถ้าขอโทษทีนั้นไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะลุงรองไม่ได้ใส่เอาแว่นมาครับคือลุงรองอยากจะมา <laughs> คือคือลุงรองอยากจะมาส่งความสุขให้กับทุกคนนะครับคือ ปรารถนาที่อยากให้อ่าทุกคนได้ใช้ชีวิตแบบ แบบมีความสุขในในในที่ตัวที่เราเป็นนะครับคือเราไม่ต้องอ่า ไปแคร์สังคมอะไรอ่ามากครับคือชีวิตเราอยู่อยู่ได้ไม่นานหรอกครับไม่ไม่คือไม่ได้แช่อ่า แช่งใครนะครับคือลุงรองหมายความว่าเราเกิดมาแล้วนะครับชีวิตนี้ครับ จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกๆวันนะครับนะครับนี่แหละคือ คือสิ่งที่รองอยากอยากจะเห็นทุกคนมีความสุขทุกๆวันนะครับ แต่แน่นอนครับ ในแต่ละวัน ขอโทษทีครับลุงรองเป็นหวัดนิดหน่อยครับ ในแต่ละวันนะครับเราเรานะครับเจอเรื่องที่ไม่ปรารถนานะครับ อ่า ใช่ ในแต่ละวันเราเจอเรื่องที่เราไม่ไม่ต้องการแบบนี้คือ เหตุการณ์เจอคำพูดบางคนที่มันมาดับความฝันเรานะครับ นะครับ ทุกคนเจอครับ แล้วเราเจอคนที่มาดับความฝันเรามันทำให้เรามีทุกข์นะครับ นะครับถ้าเราเอาใจไป ไป อ่าเรียกว่าไปติดกับคำพูดนะครับไปปิดคำพูดที่ที่ ที่คนคนนั้นคือลุงรองก็เคยเป็นนะคือคนข้างๆเราเนี่ยบางครั้งลุงรองบอกออกมาไลฟ์สดอย่างเนี้ย มันเป็นความสุขของลุงรองครับแล้วไอ้คนข้างๆครับก็บอกว่าแกลุงรองแกจะไปไลฟ์ ทำไมประมาณเนี้ย แกไลฟ์แล้วได้อะไรขึ้นมาครับไม่ <laughs> นะครับ คุณลุงรองก็บอกว่าลุงรองอ่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุขอยากมาส่งกำลังใจให้กับทุกคนเขาก็บอกว่าลุงรองทำตัวเองให้รอดก่อนไหม <laughs> เอาที่จริงแล้วมันก็ อ่าเรียกว่าคนข้างๆดับฝันนะครับแต่ว่าเขาก็ ไม่ได้ว่าอะไรครับนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อ่าเสียดายลุงรองอ่านคอมเมนต์ไม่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 เห็นครับ <laughs> อ่า นะครับ <coughs> เออ ปกติแล้วอ่าลุงรองอ่ะ อ่า อ่าอยากจะส่งเสริมให้ทุกคนนะครับอ่า อ่าใช้ชีวิต มีครอบครัวที่อบอุ่นอยากเรื่องอ่า คืออยากให้ครอบครัวคนไทยเรานะครับมีความอบอุ่นนี่คือเรื่อง เรื่องที่รองอยากจะให้อยากเห็นนะครับแต่ว่ามันมันก็ อ่าเป็นไป ได้ไม่เท่าไหร่ครับ คืออยากเห็นครอบครัวอบอุ่นทุกๆครอบครัวนะอยากเห็นสังคมอ่า อบอุ่นคือรอง ไม่อยากเห็นอ่า สามี ภรรยาทะเลาะกันเนี่ยภาพที่รองไม่อยากเห็นตรงนี้มากครับ นะครับคือสิ่งที่ คือรองไม่ไม่สนับสนุนความรุนแรงในในครอบครัวประมาณนี้ครับ แต่มันก็ได้ได้ได้คิดในใจครับมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับแต่แต่คือ มันเป็นเป็นอะไรที่ไม่อยากเห็นครับแต่มันเป็นแค่คิดว่าเออ คิดลองลองคิดที่ว่าทำอย่างไร ให้ให้สังคมไทยหรือว่าครอบครัวครอบครัวคนไทยอบอุ่นเนี่ยลองคิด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 คนเดียวครับแต่ไม่ คิดคนเดียวเฉยๆนะครับคือแต่ว่ามันมันมันทำอะไรไม่ได้ครับนะครับมันทำได้แค่ว่าลุงรองทำให้ครอบครัวลุงรองมีความสุขไม่ทะเลาะกับเมีย ไม่ทะเลาะกับลูกแค่นี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคแล้วครับ แค่นี้เองก็ลุงรองคิดว่าถ้าเราทุกคนนะครับ ทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้เมียมีความสุขทำให้ลูกเรามีความสุขนะครับ แค่นี้ลุงรองคิดว่ามัน มันโอเค สังคมมันอบอุ่นขึ้นได้แน่นอนครับนี่แหละเรื่องง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนก็สามารถทำได้ครับ ที่ลุงรองออกออกมาไลฟ์สดนะครับถามว่าลุงรอง อ่า อยากประสบความสำเร็จ ในโลกออนไลน์ไหม ตอบตรงๆว่าก็อยากประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์คนหนึ่งครับ แต่ถามว่าอยากมีอยากมีรายได้ถึงหลักล้านหลักแสนไหม ทุกคนก็ต้องการเช่นกันครับแต่ลุงรองพอใจถึงแม้ว่าตอนนี้มันไม่มีรายได้อะไรหรอกครับลุงรอง ก็มีความสุขที่ว่าเออวันนี้ได้มา มาส่งพลังงาน ดีๆนะครับหรือว่าความรู้สึกดีๆ ผ่านหน้าจอตรงนี้ครับไปให้ท่านอ่า ผู้ชมนะครับไปท่านให้ผู้ชมดูครับนะครับไปให้กับท่านผู้ชมนะครับ พอลุงรองเสียดายไม่ได้เอาแว่นครับลุงรองอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นก็นะครับ อ่า ลุงรองอายุเยอะแล้วครับคือถ้าถ้า ขอบคุณที่คอมเมนต์มานะครับขอบคุณนะครับ นะครับอ่าถ้าลุงรองนะครับอ่า คนอายุเยอะก็ก็ต้องใส่แว่นเป็นธรรมดาต้องเข้าใจหน่อยครับคือคือลุงรองคิดว่าปกติลุงรองออกมาไลฟ์เนี่ยมัน ยังไม่เคยมีคอมเมนต์มาเลยนะครับไม่นี่วันนี้เป็นวันแรกขอบคุณมากนะครับที่มีคอมเมนต์ให้ลุงรองครับคือทุกทีแล้วลุงรองจะออกมาเล่าเรื่อง เรื่อง ปกติแล้วลุงรองชอบเล่านิทานนะครับคือลุงรองจะชอบเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังหรือว่าให้พ่อแม่นิทานเด็กๆนะครับคืออยากจะเล่าให้ ให้น้องๆเขาฟังแล้วก็อยากจะเล่าให้อ่ารุ่นรุ่นปู่รุ่นย่าอย่างลุงรองนะนะครับ เอาไปเล่าต่อให้ลูกหลานฟังครับลุงรองจะเล่าเล่านิทานครับให้หลานลุงรองฟังก่อนก่อนนอนเสมอครับคือ นะครับลุงรองจะเล่าเล่าเล่านิทานให้หลานก่อนฟังก่อนนอนครับเพราะว่าเด็กๆประมาณสี่ขวบห้าขวบอะไรเนี้ยเด็กเด็กเหล่านี้ครับชอบฟังนิทานครับและอย่างหนึ่งครับมัน การที่เราเล่านิทานให้ ให้ลูกลูกให้ลูกให้หลานฟังนะครับมันสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับมันสร้างความอบอุ่นให้ให้เด็กๆนี่เป็นความคิดของลุงรองนะลุงรองคิดเองครับ <laughs> คือคิดว่าถ้า ถ้าเรานะครับอ่า ใกล้ชิด กับลูกกับหลานประมาณนี้ครับถ้าเราใกล้ชิดกับลูกกับหลานนะครับ ถ้าเราใกล้ชิดกับกับลูกกับหลานนะครับมันมันจะทำให้เออเราเองก็มีความสุขนะลุงรองเป็นคนหนึ่งครับเวลาที่ลุงรองหาเล่นกับเด็กๆเล่นกับลูกกับหลานอย่างนี้ครับเออลุงรองรู้สึกเออมีทำไมมีความสุขจังครับ เวลาที่ลุงรองเห็นเห็นเด็กๆมีความสุขลุงรองก็มีพลอยมีความสุขไปด้วยครับนี่มัน มันมันไม่รู้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับคือลุงรองเป็นชอบชอบรักเด็กนะครับคือเวลาที่เห็นเด็กๆมีความสุขลุงรองก็มีความสุข นะครับ นะครับ ซึ่ง การสร้างความสุขของแต่ ของของของแต่ละคนนะครับมันมันไม่เหมือนกันครับ บางคนอ่า ได้ร้องเพลงอ่าเรียกว่าได้ทำเพลงนิดๆหน่อยๆร้องเล่นๆบางคนก็มีความสุขครับนี่แหละความสุขของคนมัน มันไม่เหมือนกันจริงๆครับ ครับ แต่นะครับ ถึงแม้ว่ามันมัน ความสุขเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับนะความสุขเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับ ให้เรานับนะครับถ้าเรานับความสุขนะครับ ว่าวันนี้เรามีความสุขกับเรื่องนี้นะครับ นะครับวันนี้เรามีความสุขกับเรื่องนี้ ความสุขเล็กๆอย่างนี้ครับ มันจะพาเรา ไปสู่ความสุขใหญ่ๆเสมอนะครับ เวลาที่เรารู้สึกดีกับอะไรสักอย่างครับนะมันจะทำให้เรามีความสุขจริงนะจริงๆเลยนะครับอ่าลองเล่าจริงๆให้อะไรสักฟังครับ บางวันที่ลุงรองอ่ารู้สึกหงุดหงิด ครับอ่ายกตัวอย่างบางวันลุงรองลุงรองเองก็มีความหงุดหงิดกับกับเมียเหมือนกันครับคือ มันมันเป็นที่อารมณ์คนเราด้วยครับถ้าวันไหนที่เรารู้สึกหงุดหงิดนะครับเราจะไม่มีความสุขเลยครับทั้งที่ เขาก็ไม่ได้มา ว่าอะไรเรานะครับคือบางที อ่า รู้สึกหงุดหงิดนะครับมันจะทำให้เราหงุดหงิดทั้งวันครับแต่วันไหนที่เรามีความรู้สึกดีๆกับลูกกับเมียหรือกับใครสักอย่างครับ เราจะมีความสุขทั้งวันครับ ซึ่งเวลาสำคัญที่สุดของชีวิต ของเราก็คือเวลาตื่นเช้าขึ้นมาครับ ขั้นแรกเลยอ่าเราต้องทำให้ได้คือรู้สึกดีกับ ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านให้ได้ก่อนครับนะครับ ถ้าเรารู้สึกดีกับทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านนะครับ มันจะทำให้เรามีความสุขทั้งวันครับแม้กับ อ่ารู้สึกดีกับสัตว์เลี้ยงของเรารู้สึกดีกับแมวของเราประมาณนี้ครับนะครับ อ่ามันจะทำให้ความรู้สึกดีๆนะครับมันมันจะทำให้เรามีมีโชคมีลาภนะลองลองสายมูด้วยครับอาชีนะครับคือ ลุงรองเล่าเรื่องอ่าเพื่อนลุงรองคนหนึ่งไอ้กวางครับ คือน้องคนนี้เขาเขาจะมีความรู้สึกดีอยู่ตลอดเวลาครับเขามีแมวอยู่อยู่ อยู่ตัวหนึ่งครับเขามีแมวอยู่ตัวหนึ่งครับแล้วก็รักแมวเขามากนะครับรักแมวเขามากเขารู้สึกดีทุกวันทุกวันกับแมวเขานะครับ แล้วเหตุการณ์ที่ประหลาดประหลาดเกิดขึ้นกับเขาบ่อยๆก็คือ เขาจะถูกหวย บ่อยมากครับถึงแม้ว่า เขาจะถูกหวยอ่า วันหนึ่งอ่า อาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันแบบนี้แต่เขาถูกหวยบ่อยมากครับนี่คือความรู้สึกดีๆของเขานั่นเองนะครับที่เขามีต่อสัตว์เลี้ยงของเขานะครับ เช่นเดียวกันครับวันนี้ครับอ่าลุงรองทำงานประจำครับน่าน่าจะหมดเวลาแล้วละครับอ่าได้เวลาทำมาแล้วนะครับซึ่ง ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับ ลุงรองขอให้ทุกคนนะครับ อ่า มีความสุขกับสิ่งที่เป็นนะครับกับสิ่งที่มีนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าคุณจะ อาศัยอยู่ในบ้านกลางทุ่งนา อ่ามีบ้านเล็กๆมี ที่ที่นาไม่กี่ไร่ก็มีความสุขกับกับตรงนั้นนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ อ่าลุงรองเองก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกวันครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณคนที่คอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณมาอย่างยิ่งนะขอบคุณเพื่อนที่ไม่คอมเมนต์ด้วยครับขอบคุณที่ว่าอ่าดูไลฟ์ลุงรองทุกคนนะครับ ที่จริงลุงรองอ่ะ พูดไม่เก่งหรอกครับ แต่ว่าใจมันอยากจะพูดนะครับคืออยากอยากจะมา อยากจะพูดอ่าอยากจะมาเล่าอยากจะบอกต่อ สิ่งที่ลองคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือทำอย่างไรครับ ให้ ให้คนไทยเราครับมีรายได้มากขึ้นนะครับ นี่แหละสิ่งที่ลองคิดอยู่ครับว่าทำอย่างไร ให้คนไทยมีรายได้มีมากขึ้นมีอยู่มีกินมีใช้นะครับ ได้แต่คิดนะครับได้แต่คิดเฉยๆครับ ซึ่งแน่นอนครับทุกคนบอกว่าทำงานครับ แต่งานมันก็ไม่มีให้เราทำตลอดไปครับเพราะฉะนั้นว่าการที่เรามีงานทำมันก็ มันก็อ่าดีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นก็จงทำงานงานทุกงานครับจงจงให้ความสำคัญกับมันครับถึงแม้ว่างานนั้นมัน อ่า ไม่เป็นงานที่เราชอบเท่าไหร่ครับ แต่งานนั้นมันสามารถเลี้ยงชีวิตเราได้ก็เราทำไป อย่าง อย่างให้ให้เต็มที่ครับทำอย่างมีความสุขครับ ถึงแม้ว่าอันนั้นจะได้เงินน้อยครับแต่เราก็ต้องทำงานนะครับทุกคนเกิดมาต้องทำงานครับ แต่ แต่ทำอย่างไรให้เรามีเงินมากกว่านั้นมีรายได้มากขึ้นมาอีกทางหนึ่ง และเป็นงานที่ง่ายๆครับสำหรับลุงรอง ลุงรองคิดว่าก็คืองาน งานออนไลน์ครับ งานออนไลน์เป็น สมมติว่าเรา เรามีวลีเด็ดๆนะครับวลีเด็ดๆหรือว่าคอนเทนต์ดีๆครับเรามีโอกาสที่จะสร้างเงิน ได้ในพริบตา เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับจงค้นหา ตัวเองให้เจอนะครับ ลุงรองเชื่อว่าเราทุกคนนะครับมีพรสวรรค์อยู่ในตัว ตัวมาตั้งแต่เกิดครับ นะครับ แต่เรายังหาไม่เจอครับ สังเกตง่ายๆครับว่าพรสวรรค์ของเราคืออะไรครับ เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างนะครับ เรามีความสุข แล้วก็ inner กับมันนะครับ นะครับ ถึงแม้ว่ามันยังไม่ได้เงินครับแต่เราทำแล้วเรามีความสุขเรามี inner กับมันครับ แสดงว่าอันนั้นแหละคือพรสวรรค์ของเราครับ แล้วเราอาจจะหาหาเงินได้จากพรสวรรค์ของเราครับ ถ้าใครมีพรสวรรค์ในด้านการพูดลุงรองว่า มันเป็นโอกาสอันดีตอนนี้เลยครับ เพราะว่าโลกอ่า ลุงรองเชื่อว่าคนที่พูดแล้วรวยมีนะครับอ่าจริงๆตอนนี้ยิ่งดีครับถ้าเราพูดอ่ามีวลีเด็ดนะครับ อ่า เราทำคลิป สักคลิปหนึ่งแล้วเรามีวลีเด็ดแล้วให้ประโยชน์กับคนทั้งโลกอย่างเนี้ย มันจะทำให้เราอ่า มีเงินได้มีรายได้เข้ามาได้ครับ แต่เราอย่าไปตั้งความหวังความหวังให้มากครับคือทำไปให้มีความสุขเหมือนกับลุงรองครับลงคลิปแต่ละคลิปอ่าลุงรอง ไม่ได้ตั้งความหวังความหวังว่าจะมียอดไลค์เท่าไหร่ครับลุงรองทำไปเพราะความสุขนะครับขอทุกคนทำ YouTube อย่างมีความสุขนะครับ อ่าบางครั้งไร้สาระบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ชีวิตเรามันต้องมีไร้สาระแล้วก็มีสาระ อยู่เสมอครับ แล้วพบกันใหม่ พรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ